วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสร้างแมปแกนพีภายใน วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสร้างแมพวันพีซภายใน ยี่สิบสี่ นาทีกันนะครับ จะเป็นไงไปดูกันเลย ในครั้งแรกนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือเอาเกาะมาก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าเกาะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับผมที่สำคัญนะครับผม ต่อไปเนี่ยผมจะทำการเอาทะเลมานะครับผมเราจะพิมพ์ไปว่า sea หา sea เลย sea อันนี้ก็ได้นะครับ นี่โอเคผมตอนนี้เราได้ทะเลมาแล้วนะ เนี่ยผมได้ quest บวก stat มาแล้วนะครับผมอ่ะต่อไปเนี่ย Replicate Storage นะผมแล้วก็เอาเข้าไปใส่เลย Replicate Storage Stat System ก็ Replicate Storage Starter จี ยู ไอ ก็เอาเข้าไปใส่เหมือนกันนะครับ Workspace พวกนี้ก็คือมอนนะฮะ Server Script Service นี่ ต่อย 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 ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเขียนสคริปต์นะครับผมให้มันวิ่งได้นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเราจะไว้ใน starter character เขียน local script นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า run โอ้เกาะเริ่มต้นมันเป็นเกาะที่สวยมากเลยนะครับเกาะของนี้ ผมจะเอามอนตัวนี้นะผมไปวางไว้ตรงนี้ เป็นตัวรับ quest หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการล็อกเกาะเริ่มต้นไว้นะครับ ต่อมานั้นผมก็ได้เอามอนอีกหนึ่งก้อนเนี่ยไปไว้อีกที่หนึ่ง โอ้นี่มันมอนจาก Dark Clover Click to Giver โอเคผมได้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะคลิกแล้วก็จะได้ Pirate ตอนนี้ผมเจอ เอ็น พี ซี โจรสลัดแล้ว ต่อไปเนี่ยผมจะมาเขียนให้มันเสียเงินนะฮะ if player dot data dot belly dot value มากกว่าเท่ากับหนึ่งศูนย์ then n โอเค ตรงนี้นะครับ เราจะเขียนไปว่า player dot data dot belly dot value เท่ากับ player dot data dot belly dot value ลบกับหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตอนนี้เราเสร็จหมดแล้ว ระบบเก็บปกก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจุดเกิดสักหน่อย แปลนเสร็จสิ้นสำหรับแมปวันพีซของผมในภายใน ยี่สิบสี่ นาที โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในแมปกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันในแมปวันพีซที่ผมสร้างขึ้นเมื่อกี้ นี่ครับ ต่อยมี combat แล้วนะครับ มีแอนิเมชัน เลเวลก็ save นะครับ มี stat ด้วย เฮ้ย โคตรเท่ ตอนนี้ผมมี stat point สิบสอง ผมสามารถอัพทีละสิบได้เลย อัพแล้วเลื่อนเพิ่มด้วยนะครับ ต่อไปนะผมจะทำการกดซื้อกับมัน เมื่อผมต้องไปหนึ่งร้อยแล้วผมก็ได้ sword มา เหมือนแอนิเมชันมันจะไม่เล่นแฮะ เหมือนมันจะแอนิเมชันไม่เล่นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ต่อไปเนี่ยเราจะมารับ quest กันนะครับ โอเคแล้วเราก็จะมาฟาร์มกันดีกว่า ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตบต่อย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  พอผมใกล้แพ้เนี่ยผมก็เหมือนจะต้องมาอัพ stat นะครับ เห็นไหมครับผมว่าแมปวันพีซมันทำได้ง่ายมากเลย แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใช้โมเดลฟรีแบบนี้นะ อันนี้ผมแค่เป็นคอนเทนต์นะครับ ไม่แนะนำให้ทำตาม ทุกคนควรทำด้วยตัวเองนะครับผม สคริปต์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการทำแมปใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของผม ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม